นี่ตาบิ๊ก ไหนๆแกก็จะหย่ากับยายตองอยู่แล้ว ถ้างั้นแม่ถามแกหน่อยสิแกเคยคิดบ้างไหมว่าถ้าเกิดว่าแกหย่ากับยายตองแล้วแกจะได้ทรัพย์สินเท่าไหร่อ่ะ ยิ่งตอนนี้แม่เขาเสียชีวิตไปแล้วอ่ะแม่ว่าเขาน่าจะทิ้งสมบัติไว้ให้ยายตองไม่น้อยเลยนะบิ๊ก
แม่ครับ ทำไมแม่ต้องการให้ผมหย่ากับตองนักหนา ผมไม่เข้าใจเลยว่าการที่ผมหย่ากับตองเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรกับแม่มากมายขนาดนั้นเหรอฮะ ตอนที่ตองอยู่เนี่ยแม่ก็เอาแต่ดุด่าว่าตองบางครั้งยังทำลายร่างกายตองด้วยซ้ำอย่าคิดว่าผมไม่รู้นะและที่ผมยอมหย่ากับตองเนี่ยเพราะผมไม่ต้องการเห็นตองอยู่ในสภาพแบบนั้นอีกแล้ว แต่แม่ชอบรังแกเขา และแม่ฟังให้ชัดๆเลยนะว่าผมเนี่ยรักตองผมรักตองได้ยินไหมครับว่าผมรักตอง
รักงั้นเหรอ รักแล้วมันกินได้ไหมล่ะบิ๊กเงินต่างหากที่มันสำคัญแกอย่างโง่หน่อยเลยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้แกต้องทำทุกอย่างเอาเงินเอาบ้านเอารถมาจากยายตองให้มากที่สุด แล้วยิ่งตอนเนี้ยแม่รู้ด้วยนะว่าเขามีบ้านตั้งแปดหลังอ่ะพอเขาเสียไปแล้วทั้งบ้านทั้งรถทั้งเงินอ่ะก็ต้องตกเป็นของยายตองคนเดียวถูกไหมแล้วที่สำคัญพอแกหย่ากับยายตองบ้านแปดหลังนั้นอ่ะมันก็ต้องเป็นของแกสี่หลังสิบิ๊ก
แม่ผมไม่เข้าใจเลยว่าแม่ไปฟังข่าวลือไร้สาระพวกนั้นมาจากไหนอะและผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบ้านเขามีกี่หลังและผมไม่เข้าใจเลยว่าใครไปยุอะไรแม่ใครไปเป่าหูอะไรแม่แบบนั้นถึงต้องการให้ผมหย่ากับตองนักหนา จริงๆแล้วเนี่ยแม่กำลังมีแผนอื่นอยู่ใช่ไหม ผมจะบอกอะไรให้นะต่อให้ผมได้บ้านหลังนั้นมาจากการหย่ามันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับแม่เลยสักนิดเดียว
มันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงบิ๊กฉันจะพูดตรงๆเลยนะวันที่แม่ยายแกเสียน่ะถึงฉันกับพ่อแกจะไม่ได้ไปงานศพแต่อย่าลืมนะฉันส่งไอ้น็อตน้องชายแกไป แล้วไอ้น็อตมันก็เล่าให้ฉันฟังหมดเลยนะว่าญาติเขาน่ะพูดกันทั้งนั้นว่าแม่ยายแกมันมีบ้านทั้งแปดหลังจริงๆแล้วแต่ละหลังน่ะมันติดโรงเรียนดังๆทั้งนั้นบิ๊กตั้งอยู่ในทำเลที่ดีแล้วแบบเนี้ย มันน่าเสียดายไหมล่ะแกต้องทำทุกอย่างไปเอาทรัพย์สมบัติครึ่งหนึ่งมาเป็นของแกให้ได้ แล้ว มีอีกข้อหนึ่งที่แม่อยากจะบอกนะ หลังจากแกได้มาแล้วแกต้องแบ่งให้น้องชายแกครึ่งหนึ่งรวมทั้งเงินให้น้องไปทำธุรกิจด้วยเข้าใจไหม
แม่ ผมว่าแม่เลิกฝันกลางวันได้แล้ว แม่ตื่นสักทีเถอะครับแม่ตื่นได้แล้ว ทุกอย่างที่แม่พูดเนี่ยมันโคตรตลกเลยแม่รู้ตัวปะเลิกอยากได้อยากมีของคนอื่นสักทีเถอะครับเพราะความโลภของแม่เนี่ยมันทำลายทุกสิ่งทุกอย่างพังหมดแล้ว คำว่าแม่เนี่ยก็เป็นแค่คำเรียกเท่านั้นแหละ ต่อไปเนี่ยแม่ก็คือแม่ ผมก็คือผมเราไม่มีสิทธิ์เกี่ยวข้องกันอีก
แต่ยังไงฉันก็เป็นแม่แกนะบิ๊กแกก็ต้องมีหน้าที่ดูแลฉันสิส่วนตาน็อตก็เป็นน้องชายแกคนเดียวทำไมแกทนเห็นได้เหรอที่น้องไม่มีบ้านไม่มีช่องอ่ะแกทนได้หรือไง
ไอ้น็อตมันไม่มีบ้านแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมด้วยฮะเอาแต่บอกว่าตัวเองเป็นแม่แม่อย่างนั้นแม่อย่างนี้ แม่เคยทำดีกับผมบ้างไหมแม่เคยดูแลผมบ้างไหมเคยป้อนข้าวผมเคยไปรับไปส่งผมเคยทำแบบที่ทำกับไอ้น็อตบ้างไหมอะแม่ และกว่าผมจะตัดสินใจแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะแต่มาบอกให้ผมหย่ากันง่ายๆแบบนี้มันไม่แย่เกินไปเลยเหรอฮะคิดบ้างไหมว่าผมจะรู้สึกยังไง
แกจะคิดมากทำไมหลังจากที่แกหย่ากับยายตองแล้วแกจะได้ทุกอย่างเงินบ้านรถหลังจากนั้นแกก็ไปหาเมียใหม่สิบิ๊กสวยๆรวยๆกว่าเมียแกเยอะแยะไปที่สำคัญแกรีบไปจัดการเดี๋ยวนี้เอาสมบัติเมียแกมาครึ่งนึงแล้วก็แบ่งให้น้องมันซะยังไงแกก็เป็นพี่น้องกันก็ต้องช่วยเหลือกันสิ
นี่แม่ แม่หยุดพูดได้ละ ผมขี้เกียจจะเถียงกับแม่ละผมว่าแม่เอาเวลาที่ยืนเถียงกับผมเนี่ยไปหาหมอให้หมอมันตรวจสมองหน่อยดีไหมบังคับให้ผมหย่ากับคนที่ผมรักยังไม่พอยังจะมาบังคับให้ผมประเคนทรัพย์สินเงินทองให้น้องอีก คิดได้ยังไงวะฮะ
ฉันว่าแกใจดำเกินไปแล้วนะ ยังไงแกกับตาน็อตก็เป็นพี่น้องร่วมสายเลือดเดียวกันอะทำไมใจคอจะปล่อยให้น้องมีบ้านมีช่องตลอดชีวิตเลยเลยไงฮะแล้วที่สำคัญที่สุดฉันเป็นแม่แกนะบิ๊กใจคอแกจะไม่ดูแลฉันเลยเลยไงได้ ถ้าเกิดว่าแกจะเอาแบบนั้นก็ได้เลยแต่ว่าฉันจะไปฟ้องศาลโทษฐานที่แกไม่ดูแลผู้สูงอายุ
ได้แม่ ได้อยากฟ้องก็ฟ้องเลยผมไม่ได้ติดอะไรเลยผมก็จะฟ้องกลับเหมือนกันข้อหาที่ทิ้งลูกในไส้ตัวเองตั้งแต่อายุสามขวบแม่ทิ้งพ่อไปเพื่อไปหาผัวใหม่ที่มันรวยๆมีเงินเยอะๆไง พอบริษัทมันล้มละลายมันก็เอาแต่กินเหล้าแล้วมันก็ทำร้ายร่างกายแม่ทุกๆวันแล้วตอนนั้นนะพ่ออยากจะรับผมกลับไปดูแลแทบตายแต่แม่ก็ไม่ยอมปล่อยไปไอ้ผมก็เป็นคนโลกสวยด้วยสิผมคิดว่าแม่เนี่ยรักผมเป็นห่วงผมไม่อยากให้ผมไปไหน ที่ไหนได้แม่ต้องการเงินที่พ่อให้ค่าดูแลทุกๆเดือนที่เดือนละสองพัน
ที่แม่ทำแบบนั้นแม่ก็มีเหตุผลแม่มีทางเลือกแกก็น่าจะเข้าใจสถานการณ์ตอนนั้นดีนะบิ๊ก
แล้วแม่เคยเข้าใจผมบ้างไหม ผมกินไม่อิ่มนอนไม่หลับเสื้อผ้าก็ใส่ไม่พออากาศก็โคตรจะหนาวอ่ะแล้วผมเดินกลับจากโรงเรียนทุกวันวันละห้ากิโลอ่ะเคยใส่ใจลูกคนนี้บ้างไหมและผมกลับมาเนี่ยก็ยังต้องซักผ้าล้างจานทำความสะอาดบ้านและก็ต้องทำอาหารให้แม่กินทุกๆวันอีกพอผมทนไม่ไหวเนี่ยผมก็อยากให้พ่อมารับผมกลับไปและแม่เนี่ยก็เรียกค่าตัวผมจากพ่อตั้งสามแสนกว่าพ่อจะได้ตัวผมกลับไปเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะแม่เขาต้องขายบ้านขายรถรวบรวมเงินกว่าจะได้ตัวผมกลับไปอ่ะโคตรจะยากเลยแม่รู้บ้างไหม
แกไม่รู้อะไรหรอก ฉันเองก็ลำบากเหมือนกัน ตอนที่ฉันทิ้งพ่อแกไปไม่มีผัวใหม่ ตอนนั้นฉันเพิ่งจะคลอดลูกมาผัวใหม่ฉันก็ไม่ทำมาหากินเหมือนกันนั่นแหละแกไม่รู้อะไรหรอก
แม่ก็พูดง่ายดีเนาะคำก็ไม่รู้อะไรสองคำก็ไม่รู้อะไรทำไมผมจะไม่รู้ แม่คงคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอดีตไปแล้วสินะแต่มันไม่ใช่เลยแม่ทุกอย่างมันฝังอยู่ในใจของผมมันฝังอยู่ในใจลูกคนนี้มันไม่ลืมหายไปไหนเลยแม่รู้บ้างไหม และสิ่งที่น่าขำคืออะไรรู้ป่ะ วันที่ผมแต่งงานกับตองอะ แม่เข้ามาในงานแต่งผมก็คิดนะว่าแม่เนี่ยจะมาแสดงความยินดีงานแต่งของลูกชายคนนี้ แต่ไม่ใช่เลย แม่เนี่ยไปยืนรออยู่หน้างานผมก็งงว่าแม่ไปยืนทำอะไร ที่แท้เนี่ยแม่ก็ไปยืนรอเอาซองจากแขกไปไงแม่เอาเงินที่แขกให้ไปจนหมดเลยและยังไม่พอนะหลังจากแต่งงานกับตองอะแม่ก็เอาแต่หาเรื่องมาขอเงินจากผมไปไม่หยุดไม่หย่อนอะแม่เคยคิดถึงผมบ้างไหมฮะ
แล้วมันผิดตรงไหนบิ๊ก แกกับยายตองก็เป็นผัวเมียกันในฐานะที่ฉันเป็นแม่ผัวมันอ่ะมันก็ต้องดูแลฉันสิแล้วอีกอย่างฉันแก่ตัวไปก็ต้องเป็นพวกแกสองคนที่ต้องดูแลฉันอ่ะ
ผมจะบอกให้นะแม่ตั้งแต่วินาทีแรกที่แม่เข้ามาทำลายความสัมพันธ์ของผมกับตองเนี่ยความสัมพันธ์ของเรามันก็ไม่เหลืออะไรแล้วแม่เราไม่เกี่ยวข้องกันอีกฟังให้ชัดๆนะแม่เราไม่เกี่ยวข้องกันอีก
ได้ ถ้าแกยังยืนยันไม่ช่วยเหลือตาน็อตแล้วก็ ถ้างั้นแกก็ต้องแบ่งบ้านมาให้ฉันสองหลังถือซะว่าชดใช้ฉันที่ฉันเป็นคนคลอดแกแล้วก็ให้ชีวิตแกแล้วกันแล้วหลังจากเนี้ยฉันจะไม่กลับมายุ่งกับแกอีกโอเคไหม
โอเค ได้เลยแม่ แม่อยากได้อะไรเนี่ยแม่ก็เอาไปให้หมดเลยผมยกให้แม่ทุกสิ่งทุกอย่างอะ แต่แม่อย่าหวังนะว่าแม่จะได้ก้าวขาเข้ามาในบ้านหลังนี้อีกถ้าแม่ก้าวเข้ามาแม้แต่ก้าวเดียวผมจะเรียกรปภมาหรือถ้าแม่กล้าที่จะบุกรุกเข้ามาหรือแอบเข้ามาตอนที่ผมไม่อยู่เนี่ยผมจะแจ้งตำรวจจับแม่ต่อให้ผมขึ้นศาลเนี่ยผมก็ยอมผมไม่สนใจเลยทั้งนั้นแล้วหน้าตาผมเนี่ยก็ช่างหัวมันผมไม่เอานะแม่และถ้าแม่อยากฟ้องหรือจะทำอะไรเนี่ยก็เชิญเลยนะที่ผ่านมาแม่รู้ตัวไว้ด้วยว่าแม่เอาเงินจากผมไปไม่ใช่น้อยๆและหลังจากเนี้ยแม่อย่าคิดจะได้เงินจากผมแม้แต่บาทเดียวฝันเอาเถอะแม่มันไม่มีวันนั้นอีกแล้ว ผมจะบอกอะไรให้แม่ฟังนะบ้านหลังนั้นมันไม่มีอยู่จริงผมไม่ได้อะไรจากตองเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียวและถึงต่อให้มีเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมและมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแม่ด้วยเลิกเซ้าซี้ผมได้แล้วแม่ออกไปจากบ้านผมสักทีเถอะ
นี่บิ๊กแกไล่ฉันเหรอ
ใช่ครับ เชิญได้แล้วแม่ก่อนที่ผมจะเรียกรปภมาหา
โถ่ไปก็ได้วะเฮ้ย
บางครั้งความรักที่ดีก็คือการรักตัวเอง